ฮัลโหล สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่าน ผมเอกณัฐยศนะครับ วันนี้มีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันนะครับ เป็นข้อมูลสำหรับ เพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงนะครับ ข้อมูลนี้สำคัญมากนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงนะครับ ถ้าช่วงที่มี ประจำเดือนนะครับ และมีการปวดเกร็งบ่อยๆนะครับ แล้วคุณต้องกินยาบ่อยๆ แล้วก็วนกลับมาที่เดิมแบบนี้ เรื่อยๆนะครับ สาเหตุ อันหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นที่ความคิด ความรู้สึกของคุณนะครับ คือ ในความคิดของคุณคิดว่า อันที่หนึ่ง ฉันไม่ชอบร่างกายของฉัน ฉันไม่ชอบความเป็นผู้หญิงของฉัน มันอยู่ในสมองตรงนี้ข้างใน ลองคิดดูนะครับว่าคุณเคยมีความคิดแบบนี้หรือเปล่า คือ ไม่ชอบตัวเอง ไม่ชอบความเป็นผู้หญิงในร่างกายตัวเอง แล้วพอถึงรอบเดือนมาปั๊บ มันก็จะวนมาว่ามีอาการปวดเกร็ง ลอง ทบทวนดูนะครับว่ามี อาการแบบนี้หรือเปล่า มีความคิดแบบนี้ อยู่ข้างใน ความคิดความรู้สึกของคุณหรือเปล่า ถ้ามีนะครับ นี่คือวิธีแก้นะครับ ให้หาที่ สบายๆนะผ่อนคลาย ร่างกายนะครับ ให้สบายๆ แล้วคุณก็พูดโปรแกรมนี้นะครับ พูดว่า ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักทุกรอบเดือนของฉัน ทุกสิ่งดีงาม พูดแบบนี้บอกกับตัวเองนะครับ แล้ว ไอ้ที่มันหมุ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 นทำให้เกิดอาการปวดนะครับ เขาจะหมุนช้าลง ช้าลง แล้วค่อยๆหยุด แล้วอาการปวดของคุณ ที่มันอยู่ข้างใน จิตใจ มันจะค่อยๆลดน้อยหายไปนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ ถ้าทำแล้วได้ผลก็โอเค แต่ถ้าทำแล้วไม่ได้ผลอยากให้ ช่วย พูดช่วยจูง ให้สู่สภาวะตรงนั้นนะครับ ก็ inbox มานะครับ อันนี้เป็นศาสตร์ของ สมาธิบำบัดนะครับ เอาความรู้มาแบ่งปันนะครับ โอเคครับ ผมเอกณัฐยศ พานิชประสานกูลนะครับ วันนี้เอาสมาธิบำบัด มาแบ่งปันนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ